เราจะต้องรู้จักคำว่ามีสติไตร่ตรองนี่คือมีสติมีความเพียรต่อการเรียนรู้อะไรบางอย่างมีความเพียรต่อความตั้งใจความมุ่งมั่นบางสิ่งบางอย่างและมีความยืดหยุ่น เราต้องมีความยืดหยุ่นกับตัวเองนะคะคือใจดีกับตัวเองค่ะบทเรียนของการยืดหยุ่นเนี่ยมันเป็นวิธีการฟื้นตัวว่าครั้งนี้เราแพ้ครั้งต่อไปเราชนะแน่ถ้าเราแพ้แล้วเราวิ่งหนีเราไม่ใส่ใจเราไม่สู้กลับเราไม่ขัดเกลาตัวเองเราก็จะแพ้แล้วเราก็จะหนีไปทั้งชีวิตเลยเขาสอนเราเรื่องการปรับตัวเห็นไหมถ้าเกิดเชอไปอยู่ที่นั่นเชอไม่ปรับตัวเรื่องอากาศหนาวเหน็บเชอก็จะเป็นเด็กที่แบบทนต่ออากาศเย็นไม่ได้เพราะมันต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดพอเรายืดหยุ่นปุ๊บข้างในค่ะร่างกายข้างในอ่ะมันปรับตัวทำให้สภาวะอุณหภูมิในร่างกายเราสามารถคงอยู่กับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้